สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับพ้อกันอีกแล้วนะครับผม กับ ตำหมูยอนะครับปลาร้าหอมร้อยเอ็ดนะครับเป็นปลาร้าอันดับหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดราชธานี <laughs> บ่แม่นครับเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมื้อนี้ก็นะครับพี่น้องนะครับผม ใส่บักพริกนะครับลงไปนะครับผม พี่น้องมักเผ็ดก็ใส่หลายนะครับ นะครับตำบักพริกลงไปนะครับผมยั่วๆนะครับตามด้วยกระเทียม <laughs> ผู้ใดมักกินกระเทียมก็ใส่นะพี่น้องเนาะนะครับให้มันแหลกจักหน่อยพี่น้องเด้อนะครับผม
อ่ะ
จวดๆตามด้วยนะครับบักเขือคืนนะครับบ้านเราก็เรียกว่าเขือเทศนะครับผมก็ใส่ลงไปนำเพราะว่าบักเขือคืนนี่เอาจริงๆนะว่า มันจะมีรสชาติของบักเขือคืนนะครับขาดบ่ได้ครับผมปลาร้าหอมร้อยเอ็ดปลาร้าต้นตำรับนะครับผมเป็นปลาร้าเมยวดีพี่น้องนะครับหาซื้อได้ทั่วไปแล้วพี่น้องเด้อนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้องนะครับใส่พอดีเด้อพี่น้องมันจะเค็ม <laughs> เห็นเขาว่ากันแล้วว่า นะครับใส่พอประมาณเด้อพี่น้องเด้อใส่พอประมาณจวดๆโคเล่โคเล่ลงไป โคเล่ลงโคเล่ลงไปพี่น้องนะครับผม
เอารสดีมาใส่
ตามด้วยบักนาวพี่น้องนะครับผมบักนาวนี่ใส่ประมาณ2เปียงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใส่อย่าใส่หลายมันสิเปรี้ยวพะนะ <laughs> นะครับประมาณ2เปียงพี่น้องนะครับผมแล้วแต่มักล่ะว่านะครับขาดไปพี่น้องนะครับผมผงพิเศษนะครับ อาอิโมโมโตะแม่นบ่ <laughs> ใส่อ้าวเหี่ยหลายพี่น้องเอ๊ยนะครับโคเล่ลงเล่ลงไปนะครับให้มันเข้ากับน้ำปลาร้าจักหน่อยนะครับ
ต่อไป
บอกตรงๆนะพี่น้องกลิ่นเตะดังทวนๆนะครับผมตามด้วยน้ำตาล
ก็
ที่จริงเนี่ยมันต้องใส่น้ำตาลปี๊บพี่น้องบ่มีนะครับก็เลยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะพี่น้องเด้อนะครับผมขั้นตอนง่ายดายพี่น้องนะครับมี
ข้าวเหนียว หมูยอใส่ ชิมก่อน
สูตรแค่นี้เองง่ายๆนะครับ เราโคเล่ใส่กันแล้วนะครับหมูยอเราซื้อมาหมูยออุบลนะครับผมก็ใส่ลงไปนะครับยั่วๆยั่วๆโอ๊ยหอม หอมถึงบ้านข้างๆเลยพี่น้องนะครับผม
กระเทียมใส่บ่
ประชาสัมพันธ์นะพี่น้องเด้อปลาร้าหอมร้อยเอ็ดจัดโปรโมชันอยู่พี่น้องเด้อนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับอ้าวต่อไปด้วย อิหยังก็หือบักเห็นบักหุ่ง <laughs> บักหุ่งลงไปยั่วๆครับผม บอกคำเดียวพี่น้องหอมนะครับหอมปลาร้านี่ครับหอมปลาร้า แต่เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ตักใส่ถ้วยป๊าดเบิ่งพี่น้องเบิ่งสีน้ำ นัวอีหลีนะครับบ่แม่นนัวญ้อนปลาแดกเดะ <laughs> นัวญ้อนผงชูรส <laughs> บ่แม่นนัวญ้อนปลาแดกพี่น้องนะครับปลาแดกเข้มข้นอีหลีนะครับผมขอบคุณครับฝากด้วยนะพี่น้อง